ผมเองก็ลูกจังแพร่แพร่
ครับ
อำเภอเมืองชิ้นจังหวัดแพร่
มียาอะไรบ้างมาบ้างวันนี้
มียา <coughs> ผมก็เอายามานี่ครับ แก้กระเพาะเจ็บหลังเจ็บเอว ปวดเนื้อปวดตัว แล้วก็กินเข้าไปแล้วก็ชุ่มกระชวยนอนหลับดี อายุเจ็ดเจ็ดสิบแปดกินก็ได้ทำดี มีผู้แก่สองคนวันนั้นมาขอกิน ขอคุยไปโรงพยาบาลบ่อยๆเป็นยาอายุวัฒนะ ขอกินประจำแล้วก็ โรงพยาบาลไม่ปลาแล้วเลยเนี่ยเขาก็เดินมาหากินยาตัวนี้แหละ
อืม
แต่ผมก็มีคนติดต่อหลายตี อย่างอุปงชิ้นที่ วังลึก
อืม
เขาก็สั่งเป็นขาประจำที่ลำปางที่ถึงบางวังหินเขาก็สั่งขาประจำ เนี่ย
อ่าในในหม้อเนี่ยในหม้อเนี่ยก็เอาพวกนี้ไปต้มใช่ไหม
ในหม้อตัวนี้แหละที่ผมต้มเนี่ยครับ
อืม
แต่หนองนี้นี่ผมก็ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เออ
มันมีหลายจังหวัด
เออ
แต่ของจังหวัดแพร่นี่หม้อเดียว
อ๋อ
อ่านี่ครับ
ครับอ่าครับแล้ววันนี้คนมาสนใจกันเยอะไหมเนี่ย
อ่า ครับ เออสนใจเยอะแต่จำหน่ายหลายอัน หลายซอง
ครับที่ที่ที่แพร่เองเนี่ยมีพวกนี้อยู่มีป่าสมุนไพรอยู่
เออมีมีครับขาประจำเลย
อืมเราก็เอามาจากป่าที่นั่นเลยใช่ไหม
ป่าในในห้วยอ่ะ เออไปสำรวจเออไก่ บางครั้งเขาก็ไอ้ กระหลอกนะเขาติดตามไปเขาไปดูป่าบ้านผมนะไปดูขึ้นเขาลงห้วย กับผมเองอยากใครให้เขาไปดูเยอะๆเหมือนกันแบบนี้นะ
ชื่อชื่อหมู่บ้านอะไรนะเนี่ย
บ้านมีพุงหลวง
แม่พุงหลวงนะโอเค
ครับ หมู่สิบห้า
ตำบลวังชิ้น
ตำบลไม่ ตำบลตำบลแม่พุง อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่